ใส่นุ่งสั้น เรื่องของฉันมันไม่ใช่เรื่องของใคร พูดมากคนปากตะไคร้จะบ้าหรือไงคนที่ทะเล
เอ้าน้องแบมไม้ทองคำเหรอเนี่ย
สมัยนิยมแล้วอย่า
เอ้า
ไม่เกะกะแล้วทำให้ฉันพุ่งเก
โอ้ น้องแบมเดี๋ยวถ่ายคลิปน้องแบมไม้ทองคำกัน
โอ้อันเข้ากันโอเค คนมีเสน่ห์ก็อยากมี
วันนี้ร้านนาวาติดลมเขาบอกว่า
แหละนา อยากรู้หรือของชาวบ้าน
เจอกับน้องแบมไม้ทองคำนะคะนี่น้องแบม
รำคาญจริงๆพี่จ๋า ยุ่งยุ่งขอให้เขาเห็นตา
กัน
มองแล้วอย่าว่า
กันทำไมมองแม่แบบนั้นล่ะ
ระวังให้ดี
พอครับ
หนุ่มๆปากมากจริงนะ ฉันชอบอิสระเสรีอีกสองวันจะนุ่งให้สั้นกว่านี้ฉันมีของดีถึงได้กล้าโชว์ฉันมีของดี
แบบไม้ทองคำแบบไม้ทองคำ
ถึงได้กล้าโชว์จัดไปแล้วค่ะ จัดไปแล้วหนึ่งกระเบื้อง
เดี๋ยวไปแล้ว
นี่นั่งกินนี่ก่อน
ก็เป็นกี่โมง
เฟรมต้องอยู่นี่
ข้างในร้อนนะข้าง
ไม่เป็นไรแม่เกรงใจ
ข้างในร้อนไม่ต้องไปนั่งหรอกนี่
ในหายใจไม่ออก
ไหว
นั่ง
จ้า อันนี้ของเจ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 มันมาแล้วนั่นน่ะ ป้า
โหงานเข้ามากมาย วันนี้วิ่งมานี่ไปแวะที่วัดพระบอกว่าแวะมาเลยแวะมาเลยทางผ่านบอกทางให้เสร็จเลย
มาทำไอ้นี่ใช่ไหมทำสัญญา
ใช่วัดอ้วมอ่องอ่ะเข้าทางท่านาง่ายมากไม่ต้องอ้อมบางบัวทองบางใหญ่เลย ไม่ค่ะร้องร้องเล่นคนขอมาก็แจกให้
แต่ถึงเราจะมีงานเยอะแค่ไหนคุณเนตรเขาก็ขอแค่สิบห้าวันต่อเดือนเท่านั้น
เนี่ย นี่กุมภา
เกินครับ
เกินปะ
นี่มกรา
เกิน
เออ
ธันวาเกินไปแล้ว
ประมาณยี่สิบอะได้อยู่นะ
ยี่สิบยายี่สิบยี่สิบยี่สิบ
ตามยี่สิบอะเดี๋ยวยี่สิบแล้วหนูต่อรองให้ ยี่สิบอะหนูหนูช่วยต่อรองให้อยู่
<laughs> เออคนที่บ้านแม่ที่เป็นช่างเสริมสวยเขาอยากเป็นพันธมิตร
พันธมิตรดึงตะกร้าได้เลยแม่แต่เดี๋ยวนี้หนูไม่ค่อยได้ขายของแม่ดูหนูดิวันๆอยู่กับน้องไม่น้องก็โรงพยาบาล
เหรอ อ๋อเขาอยากเป็นไงเปิ้ลอ้อยอ่ะที่ตัดชุดอ่ะ
ดึงตะกร้าได้เลย
เออเขาก็บอกว่าเขาบอกบ้านน้ำนึ่งอ่ะเวลาท้องอ่ะจะแม่นมากแล้วเขาโดนจริงเขาวิ่งโชว์
จานป้อมาแล้ว
มาเชิญค่ะเชิญมาเลยมาเลย มาแล้วค่ะ
มาใครอ่ะ มาใครอีก
อ่ะ
ไม่ได้เอาเมียมาเหรอ เตือนนะไม่ได้มาแต่วันที่สิบห้าจะเตือนมาด้วยเหรอ
มาแล้วนะคะเห็นตะป้อยังคะ
วันที่สิบห้า
เห็นเห็นคนนี้ยังคะ
อ่า
อย่า
<laughs>
ไม่หมายครับจัดจัดอะไรเหรอครับ
ไอ้เนี่ยค่ะ เตียงน่ะเอาข้างๆน่ะออกข้างละตัวเดี๋ยวซันหยุดน้ำหนึ่งอยู่ในนี้หน่อยน้ำหนึ่งอยู่ในนี้ก่อน
ได้เลย สวัสดีค่ะ ตะเปอร์เลยตะเปอร์มานี่หน่อย ตะเปอร์มา ตะเปอร์หล่อใครที่แบบว่าอยากเข้าด้อมอยาก support ตะเปอร์ได้เลยนะ ใครอยาก support ตะป้อได้เต็มที่เลย หอมแก้มได้ตะป้อจับจูบลูบคำได้หมดเลย feel บาร์โฮสแต่ว่ามันจะเป็นแบบแปลกๆหน่อย เขาหล่อแต่เขาแปลก พี่พี่เอาของลงยัง
กำลังเอาลง
ก็เลยครับ
เดี๋ยวติดรางวัลให้สักสองร้อยค่ะน้ำมัน
โอเค
หายแพ้ท้องยัง หนูยังแพ้มากอยู่เลยค่ะ หนูยังแพ้มากๆเลย แพ้มากแม่ หนูแพ้มาก แพ้หนักเลยแหละ
ไม่เป็นแบบนี้เนาะ
อ่าเป็นผู้พาย
<laughs>
สวัสดีนะคะ เวลาตาป้อไม่แต่งลิเกหล่อ อันนี้จริง เวลาไม่แต่งลิเกหล่อ เรื่องจริงเลย
ออกมาตอนสี่โมงเย็นฮะ ตื่นบ่ายสาม
เมื่อคืนนี่
ตะป้อยางไม่แตกแล้วเนาะไม่เหลืออะไรให้แตกแล้วค่ะ
เมื่อคืนเล่นเล่นสว่างไง
ตอนแรกหนูก็จะไม่ได้มาหรอกหนูแพ้ท้อง
เมื่อคืนนี่เล่นไหนพี่ปอ
จ๋า
เล่นอยู่ไหน
เมื่อคืนเรียนกันไหน
เมื่อคืนเล่นก็อ่าตะเลิด หนองบัวตะเกียดไปอะบ้านอะไรนะ
จะบู
ซับสแกอะไรสะสแก
โอ้
โนหนองไซหนองไซ
น้องไซน้องไซ
ไป ครั้งแรกนะก็นั่นอ่ะ
ใช่ตรงแรก
เห็นคนไล่โซจะใครไล่ เห็นมีคนไล่อยู่ นานนานนานแค่ไหน
ตอนนี้ส่วนใหญ่ก็พวกทีมงานดูลิเกครับที่กินกันอยู่ตรงนั้นอ่ะ
ใช่ที่เขาซื้อโต๊ะมาไง
โอ้
เขาซื้อโต๊ะเขามา
นี่ตัวอะไรเนี่ย เท่าไหร่ ตัวอะไร
ฮะ สี่พันกว่า โต๊ะเรานะข้างหน้านะสี่พันกว่า เข้ากลุ่มปิดเอ่อทักบ้านฟ้าเลยค่ะ นาวาติดลมรังสิตค่ะ หนูแพ้มาก คนเยอะไหมเยอะนะคะทยอยมาเรื่อยๆเลยค่ะ ตอนนี้ก็เยอะถือว่าเยอะเลยค่ะ หนูนั่งข้างในหนูว่าจะย้ายมานั่งข้างนอกแล้วตอนนี้เพราะว่าหนูรู้สึกว่า
อุ้ยมา
สั่งกะเพราให้พี่พี่ป้อเลย
เอาได้ ให้ให้รู้ไปเลยว่า ใครของจริง สวัสดีครับ อ้าวเออแล้วถ้าเกิด พี เค กันแล้วแม่ไปนู่นแล้วใครให้รางวัลของขวัญผมอะ
ป๊าเติมเติมไอ้นี่เติมเหรียญให้หน่อยดิแสนหนึ่งจะชนะไอเติ้ลวันเนี้ย
บอกแม่ฝากบอกป๊าให้มาให้มาช่วยผมหน่อย
ทุกคนสู้หน่อยค่ะ ทุกคนค่ะ สู้หน่อยค่ะถ้าไอเติ้ลแพ้ทำอะไรดีเติ้ล
แม่ พี เคกับแม่อยู่อะ เนี่ย พี เคกับแม่น้ำหนึ่ง โหดไม่โหดผม พี เคกับแม่น้ำหนึ่งผมโหดไม่โหดอะ ผมโหดไม่โหดเดี๋ยวดูดิ มา
โอ้โหนุแนทนุ่นยังไม่มีใครลงมาเลยค่ะยังเดินกันไปกันมาอยู่เลย
ทุกคน อุ้ย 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 อุ้ย
ใครได้อ่ะอุ้ยแนทได้แนทได้สีชมพู
คนน่ารักมักได้ของน่ารักครับ
อาจารย์
เจเจได้ฟรีเครดิต
คุณบอก
แม่
เจ๊เจ๊แกะโชว์นี่ว่าเผื่อได้ secret ได้ขิงคนหน่อย
พี่ออกจาก
ได้ค่ะ
ก็อยู่บ้านก่อนแล้วเด็กบอกว่าไปหาเสร็จดีกว่า
ว่า เขียนไว้เลย
ได้
เอาเอาไปช่วยพี่ก่อน
ได้เลยได้เลย ไปช่วยไปช่วยทำไมอ่ะ ไปช่วยทำไมอ่ะ
ไม่ก็คือพี่เข้าคนเดียวไง
อ๋อ
แต่ว่าเดี๋ยวถ้าพี่หายแล้วหายเงียบไง
น้องอยู่ข้างใน
พอพี่ออกทีละเลิกเลย
โอเค
ได้ค่ะเดินมา
ก็กับพี่ตอนเลิกอีกทีก็ได้แล้วแต่
ไม่ ออกไปช่วยกัน
อ๋อ เห็นแนทแล้วใช่สวัสดีครับ
เดี๋ยวเก้าเก้าพี่แหละ เติ้ล
ทุกคนทุกคน
ฮะ
เริ่ม
ค่ะส่งของขวัญให้หน่อยค่ะส่งของขวัญให้หน่อยอยากชนะเติ้ลค่ะ หนูจะให้เติ้ลทำอะไรดีนะ
เอางี้ถ้าเกิดแม่แพ้แม่แต่งหน้าเล่นลิเกนะ
เออโอ้ยแม่ง
โอเค ทุกคนใครอยากดูแม่แพ้ใครอยากดูแม่น้ำหนึ่งแพ้ให้ขวัญผม
เออเติ้ล อย่าทำแบบนี้เติ้ลเติ้ลกูท้องอยู่
แต่ถ้าเกิดว่า
สู้มันได้ปะเนี่ย
เงียบ
เฮ้ยจริงปะว้ายจริงด้วย
โอ้ยมือสั่นเลยมือสั่นเลยเจ๊
อุ้ยอะไรอ่ะ
เจเจได้ secret
อุ้ยเขาได้ secret อ่ะพี่นุ
เฮ้ยเจเจได้ secret
พี่เจได้ secret
เฮ้ยเจเจได้ secret
เอาละเอาละไอ้หนูเอาละ
เจเจได้ secret
พี่เจได้ secret
เอาละเอาละ
secret ลูกตัวนี้มัน secret
เอาละเอาละเอาละ
ทุกคนครับให้ความหน่อยครับทุกคนครับ
แล้วปาพูดเมื่อกี้อะว่าเจได้ secret แน่เลยอะทีมพูดว่าเจได้ secret แน่เลยอะ
มาทำไง อุ้ยปะเอ้ย เฮ้ยพี่เจได้ secret อ่ะพี่เจได้ secret พี่นัท พี่นัทพี่เจได้ secret ดวงโคตรดีเลย
เจได้ secret เฉย
ขอบคุณครับ อันอันนี้มันมันของถูกถูกสุดพี่แพงสุดอยู่นี่พี่เจ
นี่นี่
พี่เจแพงสุดอยู่นี่เอามาแลกผม
ขิงขิงได้เลย
แพ้ไปเนี่ย
ไม่แพ้เนี่ยเรานำอยู่
สู้สู้มันเลยสู้มัน ไปเลยสู้มันอายไปเลย
ใครเข้ามาแล้วช่วยส่งของขวัญหน่อยนะคะ
ให้มันอายไปเลยให้ต้นมันอายไปเลย
ส่งของขวัญให้หนูหน่อยเร็วขอให้หนูชนะเติ้ลแบบว่าแบบขาดลอย
ให้ให้ต้นมันอายไปเลยอ่ะให้มันอาย
ทุกคนเขาอยากเขาอยากให้ ให้แม่น้ำหนึ่งแต่งหน้าเล่นลิเกให้ผมฮะอะไรได้สีอะไรได้สีอะไร
แม่ดู
ได้ตัวรับ
ฮะ
สีม่วงอ่ะตัวรับตา
ไหนเนี่ยเหรอ
พี่หนูนี้ พี่หนูนี้พี่หนู นิวเนิร์ด
อยู่เนิร์ด
แรก
พี่อุ้ยส่งของรถให้
ป้า
ขอบคุณค่ะ
ป้า ป้า
อุ้ยหนูเห็นพี่คนนี้พี่หนูนิวเนิร์ดเขาส่งขวัญเยอะมากเลยนะ
ป้า ขอขอใช้ตัวช่วยครับขอใช้ตัวช่วย
ทุกคนเลยอะ
ขอใช้ตัวช่วย
ถ้ามึงชนะกูอะ
ขอใช้ตัวช่วย
ถ้ามึงชนะกูนะไอ้ฟิล์มกูบอกเลย มึงเริ่มสัตว์
คนนั้น
อุ้ยพี่หนูนิวเนิร์ดขอบคุณค่ะ
พี่ไปช่วยต้น
ขอบคุณนะคะ
ไปแล้วไปเยอะแล้วไปเยอะแล้ว